ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่คือต้นโกสนของป้าตุ้ยกะปีใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ อุ้ย เพีย ค่ะ แตกยอดใหม่ สีสันสดสวยค่ะ คันแม่นของเก่าเนาะ ยอดเก่ายอดนั่นเพิ่นสิสีจืดสีจางลงจั่งซี้ อันนี้ของใหม่นี่สีสดสีใสค่ะ แตกยอดใหม่ขึ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ งามคักงามแน่ ใหญ่หลายพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่หลายใหญ่หลาย อุ้ย สะอึ้นสะออน สะอึ้นสะออน ใหญ่คักใหญ่แน่ งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่เนาะ อืม